วาเลนติโน มาออกแล้ว ขณะนี้ฮันเตอร์เป็นตัวนำโบเป็นตัวที่สองชัยชนะที่สามถัดไปเป็นบันไดแก้วโชคแสนชัย วาเลนติโนและสร้างฝัน ที่โค้งไปสามขณะนี้ฮันเตอร์ยังเป็นตัวนำบันไดแก้วเป็นตัวที่สองโบเป็นตัวที่สามโชคแสนชัยที่สี่ถัดไปเป็นชัยชนะโค้งไปสิบอกทางตรงขณะนี้ ฮันเตอร์ยังเป็นตัวนำโบเป็นตัวที่สองบันไดแก้วที่สาม ถัดไปเป็นโชคแสนชัยวาเลนติโน ขณะนี้ ฮันเตอร์ยังเป็นตัวนำฮันเตอร์ยังเป็นตัวนำโบไล่แรงมาเป็นตัวที่สองโชคแสนชัยที่สามขณะนี้ฮันเตอร์ยังเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่สี่ฮันเตอร์หมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดหนึ่งสามวินาที โบหมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดสามห้าวินาที วาเลนติโนหมายเลขหนึ่งกชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดห้าเจ็ดวินาที